เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Off Channel นะครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการ Off สำหรับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับ ก็มาเล่นกันต่อสำหรับโปเกมอนภาค Scarlet Violet กันสำหรับใน อี พี สี่ กัน ก็มาหลังจากที่พี่ไปกินข้าวมาอร่อยอร่อยเลย เราไปลุย quest กัน เราจะไปตรงนี้กันนะผม นี่ครับคู่แข่ง เออ จะว่าไปนี่ผมยังใช้นี่ไม่ได้เหรอ คูไรดอนนะ ไม่ใช่ save L ไม่ใช่ กดออนไลน์ จริงๆออนไลน์พี่ก็อยากเล่นนะ ไม่รู้ Water Heal อ๋อ นี่ไง เมื่อไหร่จะได้สายขี่เดี๋ยวก่อนนะ แบ็ก เออ นี่ไง บ็อกซ์ นี่นี่นี่ นี่ไงดูค่า วี ไม่ใช่ นี่นิสัย เออ เราต้องดูอย่างนี้นี่หว่า สีแดงคือจะมีสิ่งหนึ่งอะ กดดูยังไงวะ P X Y X คือการ อนาแมนเหรอ เออ เดี๋ยวค่อยดูกัน ว้าว ขอดูอะไรก่อนสักแป๊บหนึ่งนะ ที่จริงพี่ก็อยากดูไอ้นี่นะ อะไรวะ อะไรวะ ไม่รู้จัก เฮ้ย ของเข้ามาดูหน่อย เฮ้ย มันเข้าดูไม่ได้ นี่ไง ดูได้ว่ามีการใส่ชุด เอ้ย ทุย ไม่ใช่ชุดก่อน เออ มีชุดด้วยให้ใส่ อันนี้ซื้อหมวก เอาหมวกไหนดี Purple ผมชอบอะไรที่เป็นสีดำอยู่ดีอ่ะ นี่ไง เอามาสัก ซื้อมาเลย เสียเงินซื้อเลย ฟรีเลย นี่ครับ ได้หมวกสีดำมาแล้ว ต่อไปก็ร้าน มีแว่นขายด้วย คือมันไม่ให้ดูร้านเลยเหรอ แว่นผมไม่ใส่หรอก เพราะว่าผมไม่ใช่สายตาสั้นหรอก จริงๆผมไม่ใช่สายตาสั้นหรอก ถุงเท้า ถุงเท้า เกมแต่งตัว ไม่เอา ไม่เอาถุงเท้าอ่ะ เอาจริงนะพี่ก็ เวรกรรม ไม่ได้แต่เข้ามาเว้ย ถุงเท้า อันนี้อะไรอ่ะ รองเท้า โอ้ รองเท้ารองเท้า อันนี้อะไรอีกอ่ะ ไม่ใช่ ไหนวะ ไอ เสื้อ อยากได้เสื้อกับกางเกงแบบสีดำๆอ่ะ อืม ไหนวะ อันนี้ของขวัญ ไม่ใช่ น่าจะเป็นกระติกน้ำ กระเป๋า นี่กระเป๋ามีกระเป๋า ดูแมปก่อน เราต้องไปตรงนี้ อ่าครับ โอ้ย ใครเนี่ย เจอใคร หืม ทีมสตาร์เหรอ ไม่มั่นใจอ่ะ เหมือนเป็นคล้ายๆอารมณ์เดียว คือผมเห็นมันคล้ายๆกับทีมสตาร์เลยนะผม ไม่เข้าใจ หากคุณเข้าร่วมกับเทรนเนอร์สตาร์เนี่ย คุณจะแปลงกลายเป็นแพ้ใครล่ะ อ้าว เฮ้ย เจอใครเนี่ย คู่แข่ง เอ้ยเอ้ย อย่างจริงจังอะไรกับคุณ ไม่อยากเล่า เล่าร้อนกับสุดเจ๋งเลยนะเราเหรอ ไม่หรอกครับผม ไม่เชิงหรอกครับผม อืม เนี่ยดูสิ เรามีโควต้า ที่เราเนี่ยจะกรอกสมาชิกใหม่ก็คือดังนั้นเพียงแค่ลงทะเบียนแล้วน่ะ น่าจะเป็นพวกทีสตาร์แน่ อืม ฉันไม่อยากเลยนะ ให้ฉันช่วยไหม อืม เป็น นายเป็นใครอะฮะ นายเป็นใคร คุณต้องการไม่มีเรื่องด้วยหรือเปล่าเนี่ย อ้าว ผมอยากจะมาช่วยหน่อยแล้วกันนะ หากคุณเข้ามาที่นี่ลงทะเบียนน่ะ คุณไม่ครั้งเราเกือบกระเป๋าแล้วล่ะ นี่ครับ จริงด้วย เราเป็นทีมสตาร์นะลูก เราสดใสมาก มันเจ็บที่มองให้เราแต่คุณใช่ไหม เอาก็ใช่ดิครับ อืม ใช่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  อืม โอ้ คุณรู้แล้วนะนะ กำลัง กำลังยุ่งกับใคร และคุณกำลังหามหาแบบอย่างที่หรือเปล่าเนี่ย เจอแก๊งทีมสตาร์เข้าไป คุณ คุณน่ากลัวมาก เด็กหากเข้าร่วมกับทีมสตาร์ คุณจะต้องมองจากสูงสุดทันทีเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเราจะปล่อยให้อะไรแบบนี้สไตล์นี้ไม่ได้ อ้าว <laughs> มีการพูดแบบนี้เลยศักดิ์ศรีของทีมเราเนี่ยอยู่ที่เส้นชัยดังนั้นเราจึงไม่มีทางเลือกอื่นที่เราสู้ใช่ไหม อ่างั้นก็ต้องใช่อยู่แล้วต้องใช่แล้วที่จริงอ่ะคุณคอยดูสีตาตัวเล็กที่นั่นนะกันนะ เอาว่ะทีมสตาร์ ฉันจะทำให้แน่ใจว่าใครหน้าสดที่น่าจะจบลงเห็นดาวล่ะ <laughs> ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นไร มา โอ้โห ดู ดูโอ้โหไม่เคยเห็นเลยอะ โปเกมอนใหม่มาแล้ว มาครับ <laughs> คือแบบเอ็งวาดรูปดาวแบบ โคตรเจ๋งอ่ะ ผมยกมือให้เลย เอาท่าเรียมาว่ะ <laughs> จริงๆนะท่านี้เอ้ยท่าแบบนี้ผมไม่ค่อยเคยเห็นบ่อยเท่าไหร่นะ เอมเบอร์อีกทีหนึ่ง เราช้ากว่าอีก ที่จริงพี่อยากดู ไอ วี กับไอโปเกมอนหน่อย เออพี่ยังไม่ได้ดูนิสัยโปเกมอนเลย เป็นไงครับ แพ้ไปอีกหนึ่ง ใครอีกคนหนึ่งอ่าฉันแพ้แล้ว ขอบคุณเงินมากเดี๋ยวจะได้เอาเงินไปซื้อชุด อ๋อ ทำไมไม่มีใครสู้เก่งเหมือนนายเลยนั่นไม่ถูกต้องแล้วอะไรฮะอะไรอะไรอะไร ก็ไม่มีทางเอาชนะคุณหรอกนะ เออแต่ หมายหมายความว่าต่อสู้กับเด็กคนนี้เนี่ยตั้งแต่เพราะฉันอยู่ในตำแหน่งทีมสตาร์ที่สูงขึ้นไปหรือไม่เนี่ย อ้าวโนมาลี่อ้าวเพื่อนมาแล้วโพนี่ คุณคิดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ล่ะ อ้าว เออไอเด็กไอเด็กผู้ไป นี่นักศึกษาชัดเลยนะเนี่ยเออเธอเออจริงนะเธอจะแจ้ง ความถ้าถ้าเราไม่จองเนี่ย อ้าว อ้าวว่าไงสวัสดีครับผมฉันไม่อยากจะเชื่อกับกับคุณออฟเลยนะเนี่ย อะไร โอ้โหมาถึงต้องตื่นเต้นกับผมไปซะแล้วอีกเหรอเนี่ยไอ้บ้าคุณไม่จำเป็นต้องต้องไปหาแลนคอสแลนดอสเออเพื่อเพื่อต่อสู้คุณจะมีการต่อสู้ทั้งหมดคุณต้องการกับฉันน่ะอ๋อ เออโอ้นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆมันคือทีมสตาร์พวกนั้นนะ อ๋อเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนพวกเขาทะเลาะกับคุณเหรอว้าวฉันอ่านผิดเสียใจด้วยนะ <laughs> เป็นไง เป็นไงผมฉันเข้าใจคุณทั้งสอง เขียนได้เขียนทีมสตาร์แล้วทั่วถึงคุณแน่นอน ฉันพนันได้เลยนะว่าคุณกำลังพยายามกดดันผู้ผู้คนในสมัครใหม่อีกครั้งใช่ไหม อืม อ่าสวัสดีเราเราไม่ได้อยากจะทำงั้นหรอกนะ นั่นอธิบายได้นะเนี่ย อธิบายได้ก็ว่าเอแล้วเนี่ย ในฐานะหัวหน้าสถาบันนักเรียนปกติอะเราการหยุดเรื่องไร้สาระแบบนี้เนี่ยมันเป็นงานของฉันต่างหากล่ะ อ่า แต่นี่คือ แต่นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีก็คือไม่ได้ลองของขวัญสุดวิเศษหายากของฉันได้กับคุณนะนะ เฮ้ย มอบอะไรอะ เทเลสไลท์ ไม่ใช่ ทาออฟ มันคืออะไรอะเดี๋ยวนะ เออ ก็เทเลสไลท์ไง <laughs> ขอโทษ เมื่อกี้ผมนึกว่าของแบบว่านึกว่าเทเลสไลท์ อ่า นี่ครับผม ด้วยทราออฟนี่คุณสามารถเปลี่ยนโปเกมอนของคุณนะในระหว่างการต่อสู้ได้ หรือเรียกอย่างว่าไอ้เทเลสไลท์อะ มาดูกันหลังจากเทเลสไลท์ฉันคนค่อนข้างมั่นใจเลยนะว่า ฟูโก้เนี่ย เอ่อ ฟูยุโก้ของคุณน่ะเป็น เป็นอะไรวะ เป็นผึ้งชนิดไฟ ผึ้งเหรอ ถ้าถามจริงเหอะ โดยปกตินะคุณต้องเรียนพิเศษเพื่อที่จะได้ try up เหล่านี้ก็คือแต่ของฉันเสมอได้นะ ผู้ที่ดีสำสำหรับคุณแล้วกันนะ เอาล่ะ เอาล่ะ ถึงเวลาหมุนคุณ จะเรียนรู้เช้า ใช้มาอธิบายให้เราฟังเลยนะ เออ เดี๋ยวก่อนสิ รออะไรคุณต้องการให้เด็กคนที่ฝึก ฝึกล่าวานกับเรากับไอ้โปเกมอนทรา ใช่ไหมเนี่ย อือหือหลอกด้วยว่ะ มีปัญหากับคุณต้อง คุณต้องจะสู้กับฉันแทนนะ <laughs> มีปัญหางั้นเหรอ โอ้ย ไม่เป็นไร ฉันขอให้โอกาสเด็กใหม่ก็ได้เว้ย มา เอ่อ จากนี้ไปก็เริ่ม battle ได้เลย มา อ่ะ ให้แก้ตัวได้ ให้แก้ตัวได้ <laughs> มาเลย ผมชอบมากเลย การ การวาดดาวอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ ผมเพิ่งมารู้จริงๆนะคุณผู้ชม เพราะว่าการวาดดาววันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นี่ไง จะสอนเลยนะว่า หากเราใช้โปเกมอนที่มีเทเลสไลท์เนี่ย จะการเปลี่ยนท่าไปตามๆนะ มา รอเลย ท่าใหม่ จะเป็นไฟของเทเลสไลท์ มาครับ ปาบอลเลยครับผม ออกมาซะ เทเลสไลท์ แอมเบอร์ อะไรวะ อุ้ย โห พลังจากตะเกียงเลยเหรอ นี่ให้โอกาสแล้วนะ นี่ยังแพ้อยู่อีกเหรอ อ่า จะแพ้อีกแล้ว ได้โปเกเด็กมาเพิ่มครับ เจ๋งมาก ดีอ่ะ อ๋อ คูลเลอร์ทำ Tera Terastallize ไม่มีปัญหาเลยนะ อ๋อ เขาเรียกว่า Terastallize เออ Terastallize การเคลื่อนไหวของโปเกมอนประเภทเทอร่าเนี่ย ของคุณเนี่ยโจมตีหนักขึ้นในที่จะมันถูกเทอร์เรสไลท์คุณหรือเปล่าอ่ะ รู้หรือเปล่าล่ะ อืม บางครั้งอ่ะคุณจะพบโปเกมอนที่มีประเภทเทอร่าแตกต่างประเภทโดย โดยสิ้นเชิงที่ อ่า ที่อะไร โดยที่อะไรวะ อะไร นั่นสามารถเป็นกลยุทธ์ เอ่อ ของคุณได้นะ ต้อง ต้องชาร์จ Tera Orb แล้วก็ของคุณในโปเกมอนเซ็นเตอร์หลังจากใช้งานครั้งแรกรักษาทีมของคุณด้วยนะ อืม อืม ฉันจะ ฉันจะไปตามที่มีความสุขใช่ไหมล่ะ <laughs> ขอบคุณมาก ไปแล้ว <laughs> ตายไปแล้ว ล้มเหลว ขอบคุณมากนะ <laughs> ใช่แล้ว ทีมสตาร์น่ะเป็นกลุ่มนักเรียนที่ชอบสร้างปัญหามาก โอ้ เป็นกลุ่มนักเรียนที่สร้างปัญหามาก พวกเขาแทบจะไม่มี ไม่ ไม่ปรากฏในชั้นเรียนเลย และเมื่อพวกเขารวมตัวกันเป็นกลุ่มอ่ะ พวกเขาอ่ะจะปวดจริงๆนะ ปวดหัวจริงๆนะเนี่ย แม้แต่ครูก็ไม่รู้ทำอย่างไรล่ะ อืม จากที่ได้ยินมานะ นั่นเหรอ เอ่อ ขอโทษนะ ใครเนี่ย ฉัน เอ่อ ฉันแค่ อืม ขอบคุณ อะไรวะ พูดดีๆหน่อยสิ นายเป็นใครอ่ะ ครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม นี่ยังไม่ได้ถามชื่อเลย ฮัลโหล จะไปไหน เอ้ย อะไรวะ เอ่อ ดูคุณออฟสิ กลายเป็นพระเอกดังทั่วมหาวิทยาลัยเลย ฮะ มหาลัยเลยเหรอ มหาวิทยาลัยเลย บ้าไปแล้ว ฉันไม่คิดว่าฉันเคยเป็นผู้หญิงคนนั้นอยู่รอบๆบางที เธออาจจะ อาจจะเป็นนักเตะใหม่เหมือนคุณก็ได้นะ จริงดิ กระเป๋าอีวุยใบนั้นน่ะ รักปุ้ย รับไปที รับปุ้ยที ฮะ ปุ้ยบ้าเลย โอ้ย โทษที อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าปัญหาจะสงบลงแล้ว งั้นเราจ้องเวลาไปโรงเรียน เราต้องไป <laughs> ไปโรงเรียนก่อน จ้องเวลาอะไรบ้าง เตรียมพร้อมกับจะปีนบันไดร้ายที่สุดในโลกนะ บันไดร้ายที่สุดในโลก หมายถึง ไอเนี่ยเหรอ <laughs> นึกถึงบันไดของประเทศญี่ปุ่นนะคุณผู้ชม คือผมนึกถึงบันไดของญี่ปุ่นที่แบบว่าต้องแบบไต่ต้องแบบขึ้นบันไดแบบโคตรยาว โอ้เราคิดดูถ้าเป็นอนิเมะนี่จะขึ้นไหวไหมเนี่ย คือแบบเอาจริงนะ ขึ้นไปแบบว่าก็เหนื่อยแล้วสามสิบนาทีอ่ะ นี่ครับ นักเรียนของเรา มีเด็กนักเรียนด้วย เราไปโรงเรียนกัน เปิดประตูกัน ถึงแล้ว ห้องสมุด โอ้ อ่า ว่าไงครับ อ่า เราอยู่ที่นี่นะออฟ ยินดีต้อนรับเลยนะ นารัญญา นารัญญา อะคาเดมี่ <laughs> ไปตั้งชื่อว่า My Hero Academy ไปเลยนะ นี่ถือของทางเข้านะ อ่า แล้วก็คุณสามารถลงทะเบียนสำหรับชั้นเรียนทุกประเภทได้ที่โต๊ะด้านหลังชั้น และห้องโถงด้านข้างด้วยนะ ข้าง ข้างหน้า ข้างหน้า ข้างในอ่ะ ไปสู่ ไปส่วนต่างๆของโรงเรียนได้ เจ็บคอแล้วเนี่ย เจ็บคอแล้ว มันใหญ่พอที่จะปล่อยให้เป็นอิสระและต่อสู้ที่นี่ได้เลยนะ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างก็คือพวกเขาอ่ะห้ามโปเกมอนนะ ห้ามเอาโปเกมอนเข้ามาด้วย โอเคเข้าใจแล้ว ต่อสู้กันที่ทางเข้าหลักๆแล้วกัน อ้าว สวัสดีครับ อ้าว มาสเตอร์ออฟ กับคุณนิโมนา คุณพบการเดินทางโรงเรียนครั้งแรกเป็นอย่างไรบ้างล่ะ โอ้ย การเดินทางครั้งแรกนี่ เรามีระเบิด ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่า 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 อย่าพูด อย่าพูดอย่างนั้น มันยากมากครับ โอ้ ที่รัก จริงเหรอ ฉันเดาว่ามิสเนโมเนี่ยต้อง ต้องพาคุณไปผจญภัยแน่ๆ นั่นแหละครับ ไม่ใช่ว่าฉันคาดหวังน้อยลงจุกจากประธานสภานักเรียนระดับแชมเปี้ยนของเรานะ เชื่อถือได้เช่นเคย คุณนิโมนา <laughs> ฉัน ฉันรู้ดีว่า ฉันรู้วิธีดูแลเพื่อนของฉันน่ะ ใช่ไหมออฟ เอ่อ ก็ใช่หน่อยครับผม เออ โอ้ย โอ้ คุณต้องพูดถึงเรื่องนี้นะ เราเห็นเด็กทีมสตาร์บางคนน่ะในเมืองอ่ะ ผู้อำนวยการเนี่ย อ๋อ อะไร อะไรนะ อ๋อ คุณทำที่นี่งั้นเหรอ โอ้โห อ่ะ จะอึ้งเลยนะเนี่ย เอ่อ มัน มันลงบันไดจากประตูหน้าน่ะ พวกเขากำลังจะยุ่งกับเด็กคนนี้ด้วยเป้อีวุยอ่ะ เป้อีวุยเหรอ โอ้ น่าเป็นข่าวที่ค่อนข้าง พวกเขายังคงพกข้าง ข้างนอกไหมเนี่ย อ่า อันที่จริงอ่ะ ออฟอ่ะ ดิ้นใส่พวกมันน่ะ แล้วก็วิ่งออกไปเลยนะ <laughs> ใช่ใช่ครับผม คุณไม่พูดนะ แล้วคุณไม่พูดเหรอ อ้าว อะไรวะ แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะช่วยเหลือเพื่อนักเรียนอาจารย์และออฟนะ อาจารย์ออฟนะ อาจารย์ออฟ แต่คุณอาจจะอาจจะต้องการแสดงความยับยั้งเชื่อใจเล็กน้อยเช่นคุณพบเท้าของคุณที่สถาบันนักศึกษาของเรานะ และคุณนิโมน่าอย่าลืมอย่าลืมว่าเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนน่ะพร้อมแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ เออเออใช่ครับทำสายตาตรงเลยกันนะโอ้สายตาตรง เด็กที่มีเป้อีวุยคุณพูดว่าฉันคิดว่าอาจจะเป็นมิสแพนนี่ คุณมิสแพนนี่เหรอชื่อมิสแพนนี่โล่งใจที่ได้ยินว่าเธอน่ะมาเรียนแล้วอย่างน้อยอ่ะเอ่อและแล้วมิสโนมิสเนโมนั่นน่ะล่ะถ้าคุณจะดีมากโปรดรายงานคุณแจ็คควิลเกี่ยวเกี่ยวกับธุรกิจของทีมสตาร์นี้ด้วยนะในฐานะครูประจำชั้นของคุณน่ะความรู้รับรู้สิ่งสิ่งทั้งหมดแล้วโอเคเข้าใจแล้วล่ะเข้าใจเลยครับท่านเอ่อแต่ดูว่าเดี๋ยวดูเวลาสิคุณสองคนรีบไปไปดีกว่าฉันฉันเรียนที่นี่ไม่ได้แล้วช้าแล้วล่ะโอเคครับเอาล่ะเราอยู่ quest หนึ่ง เอ นะออฟเอาล่ะฉันจะแสดงให้คุณเห็นทางนี้กันเอาล่ะว้าวสวยว่ะเห็นนี่ก็สวยมากนะคุณผู้ชมนี่ครับเอาล่ะอรุณสวัสดิ์นะสวัสดีตอนเช้าคุณแม่อะสวัสดีครับคุณแมจิกควีนเหรอสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนเอาล่ะเช้าในวันนี้เรามีข่าวตื่นเต้นใครอยากจะฟังบ้างล่ะโอ้ผมก็อยากจะฟังข่าวเหมือนกันครับผมเอาล่ะ <laughs> โอ้อยากฟังข่าวมากเลยนะเนี่ยฉันคิดว่าฉันควรจะบอกคุณเร็วแต่มีเพื่อนน้อยคนใหม่ที่จะมายินดีต้อนรับด้วยกันนะเอออะไรอะเรามีเพื่อนตัวน้อยคนใหม่ที่เข้าโฮมรูมอันแสนสุขวันนี้และคนนั้นเขาก็คือแทนเดนซิบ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 เลยเหรอฉันสงสัยว่าพวกเขาจะเป็นอย่างไรเอาล่ะเอาแล้วนะเข้ามาได้เลยนี่ครับผมเองครับนี่ครับโอ้โหฉันรบกวนแนะนำตัวเองสองสามคำได้ไหมล่ะอ่าแนะนำเลยครับผมแน่นอนนะ ผมชื่อออฟนะครับผม ผมชื่อออฟนะครับ นั่นแหละคุณได้ยินไหม เขาดูเป็นมิตรมากเลยนะ และสนุกด้วย สนุกด้วยเหรอเนี่ย ดูเหมือนทุกคนน่าจะอยากรู้จักกับคุณนะ คุณออฟ เอาล่ะนะ เอาล่ะ ใครอยากจะเป็นคนแรกที่ถามคำถามกับเพื่อนใหม่ของเราไหม ไหนใครถามไหม อะไร ผม ผม ผมอยาก ฉันขอถามหน่อยได้ไหมเนี่ย โอ้โห ด่าถามอะไรต่างๆเลย อ่า เขาถามมาครับว่า คุณชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องของโปเกมอนล่ะ ชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องของโปเกมอนล่ะ ชอบต่อ ชอบต่อสู้กับโปเกมอน ผมชอบสะสมโปเกมอน ฉันชอบเล่นโปเกมอนของฉัน ฉันชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องโปเกมอน เอานี่กัน ฉันชอบทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องโปเกมอนนะ <laughs> โอ้ จริงเหรอ สุดยอด ฉันเหมือนกันหมดเลยเนี่ย อ๋อ เหมือนกันเลยเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้ คนอื่นมีคำถามสำหรับพวกเขาหรือไม่ เพื่อนร่วมชั้นใหม่เนี่ย อ้าว มาว่ะ เราเองอะ ผมอะ ฉันมีคำถามเลยนะ นี่เพื่อนเราเองอะ คุณไม่ คุณไปที่ปัญหาทั้งหมดการลงทะเบียนที่ดังนั้นน่ะ ที่หกนะออฟ คุณหวังว่าได้จะได้อะไรจากมัน คุณต้องมีความฝันบางอย่างใช่ไหมล่ะ ความฝันของผมเหรอ เอ่อ ต้องการเติบโตโปเกเด็กให้เสร็จ ฉันอยากเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่ง ฉันไม่รู้จริงๆ ฉันอยากเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ เป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ดีกว่าเหอะ อ๋อ คุณจะอาจจะเออเพิ่งรู้นะว่าเธอ เธอกับฉันน่ะจะสู้ไปด้วยกันอย่างแข็งแกร่ง อืม ขอบคุณที่เข้ามารบกวนเล็กน้อยนะ คุณออฟ เอาล่ะครับผม ฉันชื่อนายแจ็คนะ ฉันสอนวิชาชีววิทยาที่นี่ ที่สถาบัน และฉันเป็นครูประจำชั้นของคุณด้วยนะ โอ้โห โอ้โห เรื่องวิทยาศาสตร์นี่ยิ่งหนักเลย นั่นคือ นั่นคือที่นั่งของคุณ แถวสอง ด้านหน้าแล้วกัน นี่ครับ ได้เข้าแถวแล้วครับ เอาล่ะ กุลกรรมมัฟฟิน มัฟฟิน เป็นคนดี เป็นมิตร ถึงเป็นเพื่อนฉันคนเดียวกับคนใหม่ของเราได้ เราจะทำคุณนะคุณแจ็คครับผม นี่ครับ เราก็เรียนกันไป โอ้ยโคตรเหนื่อยเลย ทำความรู้จักกับวิ วิทยาลัยเขตสถาบันการศึกษาสำเร็จ ขอบคุณเองนะ โอ้ย มีคำถามอะไรเยอะมากมายมาก ไหนคุยกับเพื่อนๆหน่อย คุยหน่อย ยังปล่อยโปเกมอนไม่ได้นะคุณผู้ชม ที่จริงผมไม่ได้อยากจะตอบงั้นหรอกเพราะว่าอยากจะ เอ้ยโอเคครับผม เดี๋ยวเราขอจบคลิปไว้เพียงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งด้วย เพื่อคลิปใหม่เป็นกำลังใจของคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ